สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ พี่พี่จ๋ากับแนวทางฮานอยนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลสรุปกันก่อนเนาะพี่ๆจ๋าค่อยดูแนวทางของวันที่สามนะคะอ่าของวันที่สองซึ่งแอดให้เด่นที่หนึ่งเจ็ดแปดนะคะวิ่งรูดที่แปดนะคะในสามหน่อยเนาะ อ่ะ ผลที่ออกในรอบพิเศษนะคะเจ็ดเจ็ดสี่ล่างหกเก้านะคะเด่นที่เจ็ดมาบนเนาะพี่ๆจ๋าล่างแอดหลุดนะคะส่วนในรอบปกตินะคะสองแปดห้าล่างหกเจ็ดนะคะ เด่นแปดมาเด่นเจ็ดมานะคะแอดให้รูดไปที่แปด เน้นไปที่แปดห้า แปดห้ามาตรงๆนะคะส่วนล่างเจ็ดมาเนาะในรอบ วี ไอ พี แปดศูนย์สี่ล่างสี่เก้านะคะแปดมาหลักร้อยวันนี้หนึ่งไม่มานะคะพี่ๆจ๋าก็ยินดีด้วยเนาะสำหรับท่านที่ตามแนวทางของแอดในชุดนี้นะคะแต่ละคนแต่ละท่านก็ชอบต่างสูตรกันออกไปอ่ะเดี๋ยวเราไปตามต่อกันของวันที่สามนะคะ วันที่สามมาดูกันว่าจะมีตัวไหนกันบ้างเข้ามารับชมแล้วแอดฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะรับชมคลิปแอดให้จบแล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะพี่ๆจ๋าเป็นกำลังใจให้แอดตรงนี้ด้วยนะคะ อ่ะมาตามกันต่อกับตัวเด่น เด่นในวันนี้นะคะเด่นในวันนี้เดี๋ยวแอดให้เด่นไปที่สอง สาม แล้วก็เจ็ดนะคะสายวิ่งสายรูดแอดให้รูดไปที่สามนะคะพี่ๆจ๋า รูดไปที่สามทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่าตัวที่แอด คัดมาให้นะคะตัวที่แอดเน้นก็จะมีสามศูนย์เนาะ สามสอง สายเบิ้ลระวังไปที่สามสามนะคะ สามสี่ สามห้า แล้วก็ สามเจ็ดนะคะในแนวทางของชุดนี้อ่ะจดไว้แคปไว้เดี๋ยวแอดจะไปสูตรมัดรวมกันต่อนะ ชอบชุดไหนตามชุดนั้นนะแต่ละคนแต่ละท่านชอบไม่เหมือนกันนะคะแอดลงให้ทั้งสองสูตรนะคะ ส่วนรัฐบาลไทยเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่ได้คัดลงในกลุ่มเลยนะคะ อ่ะจดไว้แคปไว้นะคะ ไปกันต่อนะคะกับสูตรมัดรวมนะคะพี่พี่จ๋าแอดอาจจะไปไวหน่อยเนาะ อ่ะดูผลในชุดนี้ก่อน อ่าสำหรับชุดนี้แอดให้เด่นไปที่แปดกับหนึ่งเนาะเดี๋ยวเขียน เขียนผลในรอบนี้ก่อนแปดศูนย์สี่ อ่าพิเศษนะคะเจ็ดเจ็ดสี่ล่างหกเก้านะเจ็ดสี่แอดหลุดไปนะคะหกเก้าก็มาแค่ตารางตัวเด่นนะคะตัวจับคู่แอดไม่มีเลยดู ไปให้หกห้าหกหกมาหกเก้าพี่น้องจ๋า ส่วนในรอบปกตินะคะสองแปดห้านะคะ สองมาแปดมาห้ามานะคะ เด่นที่แปดมาจับคู่หลุดดูพี่น้องจ๋าไปเข้าตารางอีกแล้วล่างหกเจ็ดก็มาในตารางเช่นกันนะคะ ในรอบ วี ไอ พี แปดศูนย์สี่ล่างสี่เก้านะแอดหลุดไปนะคะวันนี้ตัวจับคู่ในนี้ไม่มาเลยนะคะก็จะมาแค่ตารางตัวเด่นนะแอดต้องกราบขอโทษสำหรับท่านที่ตามชุดนี้ด้วยนะคะ ไปกันต่อครับของวันที่สาม ของวันที่สามมาดูกันสำหรับตารางตัวเด่นกันก่อน ตารางตัวเด่นในชุดนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่สาม เจ็ด เก้านะคะเก้าหรือหก แปด ห้า สี่นะคะ อ่ะทีนี้เด่นสุดในตาราง เด่นสุดก็จะเป็นสามนะคะพี่ๆจ๋า ก็จะเป็นสามกับแปดเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสำหรับเด่นสามจะมีคู่ไหนกันบ้างสำหรับตัวที่แอดคัดมานะคะเด่นสามจะมีสาม สอง สาม สี่นะคะ สาม ห้า สาม เจ็ดนะคะใครไม่ชอบจับในตารางได้เลยนะสามตัวก็เช่นกันสำหรับ อ่าแต่ก็ระวังนะระวังสามกับแปดเขาจะมาประกบคู่กันนะ อ่าสำหรับเด่นที่แปดนะคะแอดให้ไปที่แปด สอง แปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ดนะคะตามต่อกันที่ชุดกัน อ่าชุดการให้ไปที่เจ็ด เก้านะคะห้า หก หนึ่ง หกสายเบิ้ล อีกคู่หนึ่งก็คือ เดี๋ยวนะสอง หกเบิ้ลคู่หนึ่งระวังไปที่หก หกนะคะ อ่ะมาดูตัวที่แอดเน้นแนวทางอาจจะหลายตัวหน่อยเนาะแต่ว่าแอดก็จะเน้นไปที่หกคู่นะพี่ๆจ๋าเน้นไปที่หกคู่นะคะสำหรับเด่นที่สาม แอดเน้นไปที่สาม สี่แล้วก็สาม ห้านะคะส่วนเด่นแปดเนาะแปด สอง แปดเจ็ด นะคะ ชุดกันนะคะ เจ็ดเก้า แล้วก็ ห้าหก นะคะ จดไว้แคปไว้เด้อสำหรับท่านที่ชื่นชอบเหมือนกันนะคะ ให้นำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันดูนะ พี่ๆจ๋าสำหรับสูตรการคำนวณ การคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ แอดอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ พี่ๆจ๋า แอดอ่านทุกคอมเมนต์นะ อ่า ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ